อ่ะมึงตั้งก็ตั้งไปแต่มีคนเขาถามไง ก็มีคนถามไง ใครล่ะ ประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันฮะอาชีวะราชภักดีครับรู้ทันโลกออนไลน์ครับสุริโยไทยปกป้องสถาบันครับศูนย์พลเมืองดิจิทัลครับ วันนี้เลยเขาถาม เขาบอกเขาจะไปยื่นคำร้อง จะได้ผลไหมเนี่ย แต่ก็ต้องยื่นนะสู้ๆกันนะคุณโอมคุณเอกป้าแน่งเนี่ยทั้งหลายเนี่ยสู้ๆแต่เหมือนภาพบอกที่บอกอะเหมือนไปยืนคุยกับฝาโอ่งอะ ก็ดูสิไปร้องใครร้องท่าน วันนอดอเดียวเนี่ย ให้ทำอะไรเอาผิดคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ข้อหาอะไรอ่ะ อ้าวก็ตั้งอีช่อนอแรดแล้วเขาถามกันว่าอีช่อนอแรดเนี่ย เป็นบุคคลซึ่งต้องห้าม มิให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขาก็เลยถามว่าเนี่ยและตำแหน่งที่ปรึกษาเนี่ย เออก็ต้องไปตีความไงมีสิทธิ์ถามถูกไหม ก็ต้องถามว่าไอ้ตำแหน่งที่ปรึกษากรรมาธิการเนี่ย มันเป็นตำแหน่งซึ่งชอบโดยกฎหมายหรือไม่ ฉะนั้นกลุ่มนี้นะฮะภาคีราชภักดีเนี่ยโดยประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันอาชีวราชภักดีรู้ทันโลกออนไลน์สุริโยไทยปกป้องสถาบันศูนย์พลเมืองดิจิทัลเนี่ยจะไปนัดพบในวันนอดอเดียวเนี่ย จริงอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ในในวันนอดอเดียวเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนอะฮะฮะเห็นยังสนับสนุนเหยงเหยงเหยงอ่ะนะสมัยที่ก็มี อีตาลอมาดอนไปนั่งหน้าเลิศอยู่อะอยู่ในการสัมมนาถึงเวลาบอกไม่รู้เรื่อง <laughs> พวกนี้หน้าตัวเมียจริงๆนะคือถ้าเกิดภัยมามันกระโดดหนีหลังตอหม้อเหมือนไอ้ไอ้โถส้วมอ่ะ วันที่สองฮะพฤศจิกายนนี้ฮะเขาจะไปสัปปายะสภาสถานรัฐสภาครับสิบโมงครึ่งอันนี้มาประกาศให้ทราบว่าหนึ่งถ้าไม่ว่างก็ดูไลฟ์เขา ถ้าว่างใครสนใจจะไปร่วมแสดงความเห็น แสดงจุดยืนของประชาชนด้วย ไปฮะสิบโมงครึ่งเขาเชิญชวนด้วยฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยสี่ห้ากลุ่มนี้ก็ไปแล้วเนี่ยเนี่ยวันที่สองฮะแต่อย่างที่ผมบอก <laughs> ก็คงก็คงไม่เห็นแสงอะไรลิบหลีอยู่ปลายทางใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าไปยื่นกันในวันนอดอเดียวเนี่ย จะได้ผลไหมคุณโอมอ่ะงั้นส่งกำลังใจไปช่วยนะฮะกลุ่มนี้ประชา